พี่ภูผา หลวงปู่ท่านพูดดีขนาดนี้ ทำไมพี่ยังไม่เชื่อล่ะ
ก็เพราะหลวงปู่บอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะใครพูดไว้ไพเราะน่าฟัง
แต่มันก็ตรงใจเรานี่นา ฟังแล้วรู้สึกถูกต้องในใจเลยนะ
ใช่ แต่เราควรแยกแยะว่าถูกใจกับถูกต้องมันไม่เหมือนกัน
จริงสิ บางทีเราศรัทธาอาจแค่เพราะเรารู้สึกปลอดภัยเมื่อเชื่อ
และนั่นแหละคือความกล้าของผู้รู้ กล้าที่จะถามแม้จะสวนกระแสความเชื่อ
งั้นเราควรเชื่อ เฉพาะสิ่งที่ตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง และนำไปสู่ความไม่เบียดเบียน
ใช่แล้ว เชื่อเมื่อรู้ด้วยปัญญา นั่นแหละคือเส้นทางแห่งเสรีภาพทางใจ
สรุปข้อคิดคุณธรรม กาลามสูตร สอนให้เราไม่ยึดติดกับความเชื่อ เพียงเพราะใครพูด หรือเพราะเป็นสิ่งที่เล่ากันมา แต่ให้ใช้สติและปัญญา พิจารณาเหตุผลและผลลัพธ์จากการปฏิบัติจริง หากสิ่งนั้นนำไปสู่ความไม่เบียดเบียน และความเจริญในจิตใจ จึงค่อยเชื่อและปฏิบัติตาม เพราะความศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญาเท่านั้น จะมั่นคงและเป็นอิสระอย่างแท้จริง